อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศเช้าวันนี้ คุณหรีดพามาทานเซตเมนูโปรดที่ร้าน Mayrai @Wireless ถนนวิทยุ เป็นร้านแบบ Hidden Bar อยู่ภายในบริเวณร้านบ้าน เริ่มจากเรียกน้ำย่อย ยำคอหมูย่าง ใช้คอหมูส่วนหน้าจากหมูเลี้ยงธรรมชาติ แล้วมายำด้วยน้ำยำ ลงตัวเป๊ะ และเมนูจานด่วนยอดฮิตระดับสากล คือผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยกุ้งแม่น้ำตาปีลนไฟ และผัดไทยเนื้อวากิว ข้าวซอยเนื้อวากิว จะเลิศขนาดไหนตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าคุณต้องตั้งใจหาเลยเพราะของเขานี่มันอร่อยเลิศจริงๆคุณต้องมองหาร้านบ้านเพราะทั้งร้านและที่จอดรถจะอยู่ในบริเวณเดียวกันชื่อร้านของเรา Mayrai @Wireless ถนนวิทยุหรีดจึงอยู่กับเจ้าของร้านถึง2ท่านด้วยกัน ท่านแรกคุณชัยสิริทัศนาขจรตามขาสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับคุณลีสวัสดี
และฝีมือของเขาเลยเขาเป็นเชฟคุณที่ติดทัศนาขจรเชฟต้นค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหลีครับสวัสดีครับ
เชฟต้นค่ะคิดถึงอาหารจานโปรด Thailand Food Paradise อยากรู้ว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ก็จะมีเมนูทั้งหมด 6 รายการนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ยำคอหมูย่าง
ค่ะ
ซึ่งเราใช้คอหมูย่างที่เป็น free range แล้วก็มาคลุกกับน้ำยำสูตรเด็ด ต่อไปก็เป็นผัดไทยกุ้งสด ความพิเศษของมันก็คือเราจะเป็นผัดไทยแบบปรุงแล้ว จะใส่น้ำมันหัวกุ้งที่เราทำเอง ทุกผัดไทยจะมีความหอมของมันกุ้ง ต่อมาก็จะเป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำย่างเป็นกุ้งแม่น้ำตาปี มันจะมีความหอมมีความหวานกว่า ต่อมาก็จะเป็นผัดไทยเนื้อไทยวากิว ก็เอาส่วน ribeye นะครับมา slice บางๆ แล้วก็มาเผาแล้วมาเสิร์ฟกินกับผัดไทย
อีกหนึ่งเมนู
ข้าวซอยเนื้อวากิว เครื่องแกงเข้มข้นในแบบของเราเอง เราเอาเนื้อกับกระดูกของวากิวนะมาทำเป็นน้ำซุปเนื้อเหมือนฝรั่ง เป็นแบบสิ่งที่พวกเราชอบเราอยากให้ลูกค้าได้กินครับ
อ๋อ ตามขาช่วยบอกหน่อยซิว่าคอนเซปต์ร้านเราเป็นยังไง
คอนเซปต์ร้านเราก็คือเราเป็นบาร์ที่ hidden อยู่ในร้านบ้านอีกทีหนึ่งเรา specialist in ผัดไทยตัวท็อปปิ้งเรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่เราพยายามหามา ทานคู่กับผัดไทยที่เราคิดว่าเราผัดได้อร่อยที่สุด ท่านผู้ชมที่อยากมาทานอาหารมื้อสุดพิเศษแบบนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าททท.
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ และบริษัท ดับบลิวพี เอ็นเนอร์จี
ได้จัดโครงการคิดถึงอาหารจานโปรดหรือ Thailand Food Paradise นะครับกับ Special Set Menu Fine Dining สุด Exclusive แบบนี้นะครับในราคาเพียง 1,800 บาทเท่านั้นนะครับ
ร้านอาหารเนี่ยมีเข้าร่วมมากว่า60ร้านค้าผู้ที่สนใจสามารถซื้อคูปองได้ตั้งแต่วันนี้ถึง31ตุลาคม2563และยังสามารถใช้ได้ถึงวันที่30พฤศจิกายน 2563 โดยซื้อได้ที่ www.thailandfoodparadise.com Line @thaifoodparadise หรือต้องขอการันตีนะคะเมนูทั้งเซตแบบนี้ที่ Mayrai @Wireless ถนนวิทยุเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Mayrai @Wireless ตั้งอยู่ที่ถนนวิทยุผ่านสน.ลุมพินีมา 100 เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือภายในบริเวณร้านบ้าน และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Mayrai @Wireless คือเซตนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ